เดี๋ยวเราไปดูห้องน้องชายกันค่ะ มืดตื้อทำไมมันมืดตื้อ เมื่อน้องชายไม่อยู่ ลงไปข้างล่างแล้วนะคะ เรามาดูค่ะ ว่าเขาจะเก็บห้องหรือยัง ชาวบ้าน ใครทำคะ พี่อย่างเราสิคะ จะไปเหลือคะเราก็จะมาเก็บห้องน้องกัน เพราะว่าคุณชายไม่เก็บเอง เสร็จแล้วนี่ค่ะ เย้ทำให้เพราะอะไรคะแต่คนเป็นพี่นะคะ ก็ต้องทำให้น้องค่ะ ไปค่ะ ยายจ๋า
รสชาติเป็นไง
คิดถึงหนูไหมจ๊ะ
คิดถึงจ้า
นี่นะคะน้องให้มาช่วยต่อฉันนะคะ ขออนุญาตค่ะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ ให้ทำอะไรคะ
อยู่เฉยๆ
ไม่ได้ให้ช่วยต่อฉันเหรอคะ
เนี่ย ชีวิตหนอชีวิต ไปออกไป ไป ไป ง่ายกว่าไป พี่ต้องตัดเล็บมากว่ามีการตัดเล็บป่ะ
ไม่ได้เอามา
ไปซื้อเซเว่นมา
ดูเหรอ
ไม่เดี๋ยวไปซื้อกัน
อ๋อฮะ
จะไปไหมล่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวก็ไปซื้อหน่อย
What? What? พี่นิว
ไม่อยากตัดเล็บป่ะบอย
แล้วพี่นิวให้หนูไปซื้อให้นะ
ใช่ เฮ้ยอันนี้
เขาให้ใส่อยู่นะ
ดูไว้เป็นตังอยู่อ่ะ
ตัวอย่าง
ถ้าแน่ถึงพวกผังพาง
เพิ่มสามทาง พี่นิวได้ผิดเชื่อหนูไหม
ไม่ใช่ใช่ใช่
นี่ไม่ได้พี่นิวอันนี้ก็ผิด
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว ทำไมอ่ะ
นี่ไงนี่น้องต้องอยู่ฝั่งนี้น้องต้องอยู่ฝั่งโน้น ผิดได้
เป็นมุกก็ชอบเอ๊ะแค่นี้ก็ไม่รู้
รู้
กูเนี่ย ช็อตเมื่อกี้เราลบได้ปะ ดูโง่อะ ลบได้เหรอ เราสามารถลบได้ไหมช็อตเมื่อกี้
ไม่ขอร้อง ก่อนฉลาดอ่ะต้องโง่กัน
พลอย คนที่นิวจีบเนี่ยมันชอบยังไงดูโง่
เพื่อนพี่สอนว่างองูมาก่อนขอเข่ง โง่ก่อนแล้วค่อยฉลาด
โอ้ยมาดี
ใช่ใช่
แต่นี่อายุ23เป็นไรวะเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวดิ โอ้ ซื้อแท้ มันก็เห็นอยู่เนี่ย
ไม่รู้ว่าโดนมุมไหนอะโดนเต็มมุม
โดนมุมอ่ะ มันไปโดนได้ยังไงวะ
หลังจากที่เราต่อชั้นเสร็จนะคะเป็นไงบ้างคะ
ไก่แล้วลูกไก่แล้วไก่แล้วไก่ ไก่ได้กินแล้ว
ลูกไปช่วยน้องต่อชั้นมาเพิ่งเสร็จค่ะ ใช่
ไปไหน
ที่หนูมาช่วยห่อเมี่ยงนะคะ นี่นะคะเตรียมตัวห่อเมี่ยงค่ะ
เป็นไงเหนื่อยไหม
น้องชายบอกว่า น้องชายจะต่อตู้เองนะคะลองดูว่าเขาต่อหรือเปล่า จ้าเอ๋
ขี้เกียจอยู่
ในบอกต่อเองนะคะ
ต่อเองอยู่แป๊บนึง
โอ้
ทำได้ทำได้ทำได้
ให้ช่วยไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค
เล่นเกมอยู่เล่นเกมอยู่
one two three เสร็จแล้ว